เรียกว่าเป็นเทคนิคส่วนบุคคลของทันตแพทย์แต่ละท่านแล้วกันนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นหมอผ่าตัดเนาะก็จะเจอแต่คนไข้กลุ่มที่บอกว่ามีความกังวลและก็ความกลัวค่อนข้างมากครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็ด้วยเป็นเป็นสไตล์ของตัวเองเนาะเราจะเริ่มต้นจากการพูดคุยกับคนไข้ก่อนครับ แล้วก็สอบถามเรื่องของโรคประจำตัวคนไข้ครับ แล้วก็เทคนิคส่วนตัวของผมคือผมก็จะเปิดเพลงแล้วผมจะร้องเพลงไปกับคนไข้นะครับ ในแง่ของการรักษาส่วนใหญ่จะอธิบายให้คนไข้เข้าใจก่อนครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคือคนไข้ก็จะไม่เห็นภาพเนาะแล้วมันก็จะคิดภาพไปเองว่ามันดูน่ากลัว หรือว่าหลาย ๆ ครั้งคือ search เอาตามอินเทอร์เน็ตดูอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นภาพของความน่ากลัวเนาะถ้าเขาเข้าใจในกระบวนการก่อนที่จะทำคิดว่าจะช่วยลดความกังวลได้มากครับแต่จะมีกลุ่มคนไข้ที่เขาเรียกว่ากลัวมากๆเนาะกลัวทำฟันหรืออะไรเงี้ยครับในเรื่องของการทำฟันปัจจุบันเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปเรื่องของการดมยาสลบได้ด้วยเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ option แรกที่เราเลือกให้ เพราะจริง ๆ แล้วมันยังเป็นการเรียกว่าเป็นการผ่าตัดเล็กในช่องปากอย่างหนึ่งครับ ซึ่งสามารถทำได้ภายใต้การฉีดยาชาทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะผมก็จะเรียกทำความคุ้นเคยกับคนไข้ก่อน ก่อนที่จะเริ่มต้นทำการรักษานะครับ